สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการทำขนมเบื้องญวนสุอาภานะครับ เป็นร้านเจ้าดังของตลาดพลูเลย ผมเดินอยู่ย่านนี้นะครับ เกือบเกือบสองชั่วโมง ตั้งแต่ผมมานะครับ เห็นคนยืนรออยู่ก็เยอะเลยครับ ยืนรอคิวอยู่เต็มเลย พอกลับมาอีกทีนึงตอนจะกลับนะครับ คนก็ยังรอคิวกันอยู่ โอ้โห ขายดีมากเลยครับ มีทำกันอยู่สองคนนะครับ คุณลุงกับคุณป้า ที่สำคัญเลย ใช้เตาถ่านเลยครับ ทำทีละอันทีละอัน โอ้โห ขายดีมากเลยครับ หน้าตาและสีสัน ดูน่ากิน น่ากินนะครับเพื่อนๆ เป็นเจ้าดังเลยนะครับ
อืม โยมอันนี้ใครจะเหม็น